สวัสดีครับผมโปรกิ๊กนะครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการโมหัวจิกแบบเต็มสูบนะครับอย่างที่เคยติดค้างกันไว้นะครับโมหัวจิกแบบเต็มสูบเป็นยังไงนะครับอืมเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นหัวจิกขนกระต่ายเนี่ยแหละครับแต่ว่า เอ่อเที่ยวนี้เราพันสองสีนะครับอ่ามีสีดำสีขาวแล้วแต่นะครับแล้วแต่จินตนาการนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมจะมีพู่นะครับ พู่ rubber jig นะครับเป็นพู่เนี่ยนะครับพู่ผูกกบเลยครับแต่มาทำเหมือนเป็นพู่ rubber jig นะครับ เวลา พู่อย่างนี้ช่วยอะไรนะครับพู่อย่างนี้นะครับมันเวลาเรา jerk นะครับ jerk เหยื่อเนี่ยนะครับมันจะสร้างความสั่นสะเทือนนะครับพู่มันจะวุบวุบวุบนะครับเรียก ความสนใจ นะครับให้ปลานะครับเข้ามาชาร์จเหยื่อได้ ได้ได้ได้ง่ายขึ้นนะครับได้เร็วขึ้นนะครับ อ่านะครับมีสองแบบนะครับมีมีแบบอ่าเบ็ดแบบนี้ก็มีนะครับหัวเล็กๆนะครับแบบนี้ก็มีนะครับอย่างนี้ก็หัวจิกเอ่อ หนึ่งจุดเอ่อหนึ่งจุดแปดกรัมนะครับแล้วก็มีหลายขนาดนะครับหัวจิก หนึ่งจุดแปด สองจุดห้า นะครับ อ่ะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำแบบไหนนะครับโอเคโอเคนะครับอันนี้เราก็นะครับ หัวจิกนะครับที่เราจะ ใช้พันนะครับเป็นหัวจิกของดีคอยนะครับเป็นตัวนี้นะครับ อ่ะนะครับไอหัวจิกของดีคอยรุ่นนี้นะครับมันจะไม่มี ก้านมาเนอะไม่มีเหมือนพวกนี้นะครับเหมือนหัวจิกพวกนี้นะครับ อ่าเหมือนหัวจิกพวกนี้ก็จะมี ก้านมานะครับเป็นก้านตะกั่วเดี๋ยวเราแนะนำวิธีทั้งสองทั้งสองอย่างเลยนะว่าพันยังไงนะครับ โอเคมาดูหัวจิกตัวนี้ก่อนนะครับ เวลาเราพันนี้ครับเราต้องให้เหลือช่องไฟไว้นะครับเหลือช่องไฟไว้เพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะให้ ผู้ยางนะครับมันจะมาล็อกพอดีนะครับ มันจะผู้ยางมันจะลงมาล็อกพอดีนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเริ่มวิธีการพันนะครับ ครับ ก็พันทับตัวเองนะครับ อ่าผมจะเหลือช่องไฟไว้นิดนึงเห็นไหมครับ ต้องพันพื้นก่อนนะครับเพราะว่า เอ่อหัวจิกตัวนี้นะครับ มันไม่มีก้านอะไรมารองรับนะครับเราก็ต้องพันด้ายนะครับมารองรับไว้นะครับ อ่ะนะครับเป็นแบบนี้แหละนะครับ ก็พันกลับนะครับ พันกลับห่างๆก็ได้นะครับไม่ต้องถี่นะครับ อ่ะนะครับทีนี้ผมจะตัดพู่ขนกระต่ายนะครับ เอา สีน้ำตาลนะครับ อ่ะสีดำก็ได้ นะครับผมจะตัดยาวนะครับ ก็อย่างขนเอ่อหัวจิกตัวนี้นะครับมันเป็นก้านสั้นนะครับ เราก็วัดดูว่าอ่ะเอาแค่นิ้วครึ่งก็พอนะครับนิ้วครึ่งก็พอนะ เดี๋ยวผมจะตัดนะครับ อืม ถ้าใครที่แพ้ขนสัตว์ก็ให้ใช้หน้ากากปิดนะครับ อ่า เป็นแบบนี้แล้วนะครับ เทคนิคนะครับ เราต้องตัดนะครับ ตัดนะครับ ตัดขนกระต่ายนะครับ ให้เป็นเหมือนลูกศรนะครับ นิดนึงนะครับ ตัดตัวขนกระต่ายเนี่ย ให้เป็นเหมือนลูกศรนะครับ จะเป็นเหมือนลูกศรใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ อ่ะ จะเป็นเหมือนลูกศรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจิกลงไปนะนะครับ ตัวนี้ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะวัดนะครับว่าตรงลูกศรเนี่ย ลงพอดีนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ ลงพอดีอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมถอดดีกว่านะครับ ต้องวัดอย่างนี้ เราต้องวัดอย่างนี้นะครับ เราต้องวัดอย่างนี้ ขนกระต่ายจิกลงตรงไหนนะครับ ดูตรงโค้งเบ็ดนะครับ ก็เอาตัวเบ็ดนะครับ ไปจิกลงให้ให้ตรงกลางครับ center พอดี หลุดมือนะครับ ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ขนกระต่ายก็จะลง ปลายเกสรปลายที่เราตัดนะครับ ก็จะลงตรงได้พอดี ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราก็มาพันทับนะ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวหนีบไปก่อน หนีบไปก่อน อืม โอเคนะครับ เราก็นะครับ เอาปลายลูกศรนะครับ ที่เราตัดไว้แล้วนะครับ ทาบลงไปนะครับ กับหัวกับก้านเบ็ดหัวจิกแล้วก็พันนะครับ ค่อยๆพันทับนะครับ ก็จะแน่นนะครับ นะครับ ค่อยๆพัน เห็นไหมครับ ก็จะแน่นนะครับ พอดีนะครับ อันนี้เป็นหัวเล็กนะครับ ผมก็ใช้ได้แค่สี ไอ้ใช้ขน ขนแค่สีเดียวนะครับ สีเดียวนะก็พันไปอีกหน่อยนะครับ พันไปอีกหน่อย เพื่อความแข็งแรงนะครับ โอเคครับ แล้วก็ง่ายสุดก็คือนะครับ เขาก็เอากาวหยอด เราก็เอากาวหยอดเลยนะครับ ไม่ต้องซ่อนเงื่อนนะครับ หยอดได้เลย อ่า แต่หยอดก็อย่าให้เลอะ เอ่อ ตรงขนกระต่ายแล้วกันนะครับ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็แข็งนะครับ แล้วก็ตัดครับ อืม เห็นไหมครับ ก็ก็ได้หัวจิกแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ตอนเราเอาพู่มาใส่นะครับ เราก็ตัดก่อนนะครับ อ่า ทีนี้ ทีนี้ผมใช้พู่สีเขียวนะครับ ก็ตัดนะครับ สักนิ้วหนึ่งนะครับ ไม่ถึงนิ้วหนึ่งดีนะ อ่า นิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่งนะครับ ประมาณ ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ นะครับ นะครับ ผมตัดมาประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ แล้วก็มาทาบ แต่มันเยอะไปนะครับ อันนี้ผมแบ่งครึ่งนะ แบ่งครึ่งเอานะครับ แบ่งครึ่งเอา อ่า อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ทีนี้เราเตรียมเชือกก่อนนะครับ เตรียมเชือกพันตั้งหากก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาเชือกมา เชือก เชือก เชือกเราก็ใช้เป็นสาย พี อี เก่านะ นะครับ เชือกที่เราใช้เนี่ยครับ ก็เป็นสาย พี อี เก่านะครับ สาย พี อี เก่านะครับ เราก็ขมวดปมไว้ก่อนนะครับ ขมวดปมไว้อย่างนี้นะครับ อ่ะ สาย พี อี เก่านะครับ เห็นไหมอ่า เห็นชัดนะ ขมวดปมไว้แบบนี้ก่อนนะครับ พอเราเอาตัวผู้ยางมาแล้วเราก็ดึงรัดนะครับ แป๊บนึงนะครับ อืม แล้วก็ผู้ยางนะครับ ที่เรามีนะครับ แล้วก็ฉีกครึ่งก็ได้นะครับ แปะสองข้างอย่างนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็เอาตัวที่เรารัดนะครับ สาย พี อี ที่เราทำเป็นห่วงไว้แล้วนะครับ รัดเข้าไปเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ รัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็พันนะครับ สัก สองสาม ครั้งนะครับ พันสัก สองสาม ครั้ง แล้วเราก็มัด มัดให้แน่นๆนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ค่อยๆดึง อ่ะ ผมใช้เป็นสาย พี อี เก่านะครับ นะครับ แล้วก็พัน สามสี่ รอบนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตัด ตัดก็เหลือหางไว้หน่อยนะครับ ได้ผู้อย่างนี้แหละนะครับ แล้วเราก็ดึงนะครับ ดึง ดึงด้านในก่อนนะครับ ดึงให้มันบึงแล้วบิดไปด้วยนะครับ มันก็จะบานออกนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ดึงแล้วบิดไปด้วยนะครับ เหลี่ยมก็จะบานออก นะครับ แล้วก็ดึงด้านนี้ด้วยนะครับ ดึงแล้วก็บิดนะครับ อ่า ครับ ดึงแล้วก็บิดไปนะครับ อ่า มันก็จะบานแล้วนะครับ ตรงไหนที่ไม่สวยนะครับ แล้วก็ตัด ถ้ามันไม่เท่ากันนะครับ เราก็ดูนะ อ่า อย่างตรงนี้ไม่เท่ากันนะครับ ก็ตัดหน่อยนะครับ ตัดแต่งนะครับ แต่งได้ครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องยาวมากนะครับ อ่ะนะ เห็นไหมครับ นะครับก็จะเป็นนะครับ นี่นะครับ เป็น หัวเป็นเหมือน rubber jig อ่ะตรงนี้ยาวไปนิดนึงตัดนะครับ หัวเป็นเหมือน rubber jig และเป็นพู่ขนกระต่ายนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่เราจิกไว้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพู่แบบนี้นะครับ สวยงามนะครับเวลาเรา jerk นะครับสร้าง action เหยื่อนะครับ ก็จะเรียกร้องความสนใจปลาได้มากขึ้นนะครับ สร้างคลื่นน้ำได้มากขึ้นนะครับ ทำให้ปลาเนี่ยนะครับเข้ามา โฉบเหยื่อนะครับมาดูดเหยื่อได้ง่ายนะครับโอเคครับ นะครับก็มาถึงหัวหัวจิกนะครับที่มีบ่าแบบนี้นะครับ นะครับจะมีบ่าแบบนี้นะครับการที่เราจะเอาให้ให้ผู้นะครับยางลงไปได้นะครับเราต้องเอาคัตเตอร์นะครับไม่ใช่คัตเตอร์เลื่อยเลื่อยนะครับเลื่อยนะครับกดไปนิดนึงนะครับกดไปนะครับ กดเป็นร่องๆนะครับกดให้มันเป็นร่องๆนะครับแล้วก็หมุนไปเรื่อยนะครับ คือทำให้เป็นแค่เป็นร่องนะครับทำให้แค่เป็นร่อง นิดหน่อยนะครับ อ่ะ อย่าไปกดแรงนะครับกดแรงนี่เดี๋ยว จะเข้าไปในตัวเบ็ดนะครับแค่กดให้เป็นร่องนะครับ นี่ผมแค่กดให้เป็นร่องอย่างเดียวนะครับ อ่ะแค่ขูดขูดนะครับอ่ะขูดขูดนะครับ นะครับขูดขูดให้แค่เป็นร่องนะครับ เดี๋ยวจะให้เชือกนะครับแล้วก็รัดยางลงไปนะพู่จะได้บานง่ายๆนะครับ อ่ะแค่นี้พอละนะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นร่องลงไปแล้วนะครับ ปึ๊บร่องนี้เดี๋ยวเราไว้จัดการที่หลังนะครับเรามาเอา หัวจิกนะครับไอ้มาเอาขนกระต่ายก่อนนะครับขนก็ตัวนี้เป็นเบ็ดอ่า ห้ากรัมนะครับ เดี๋ยวผมดูซิเอาแค่ไหนพอนะครับอ่า แค่นี้ดีกว่านะครับประมาณ สองนิ้วนะครับสองนิ้ว ผมก็จะตัดนะครับ ตัดพู่นะครับทำเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับดูนะครับว่าขนกระต่ายเนี่ยเราไม่ใช่เอาย้อนสอนขนนะครับ เราเอาขนนะครับ ที่มันลูบไปข้างหลังเนี่ยนะครับ นะครับอ่าเวลา ที่มันลูบไปอย่างนี้นะครับอย่าไม่ถ้าเอาย้อนนะครับมันจะบานมากเกินไปนะครับ ที่ขนมันลูบไปข้างหลังนะครับแล้วก็ มาทาบนะครับเนี่ยเราตัด นะครับ นี่ นะครับเป็นลูกศรนะครับ อ่าเที่ยวนี้เราไม่ต้องพันนะครับไม่ต้องพันก้านนะครับ อ่ะ นะครับผมวัดละ วัดที่ อ๋อตรงปลายลูกศรชนตรงนี้พอดีนะครับโค้งเบ็ดอยู่นี่นะครับ เราก็เกี่ยวนะครับ เกี่ยวเข้าไป เกี่ยวหนังขนกระต่ายนะครับ เอาไม่ตรงครับไม่ตรง อืมเหนียวเหนียวนะครับไม่ตรงเกี่ยวให้ได้ center ตรงกลางนะครับ เหยื่อจะได้ balance พอดี โอเคนะครับได้ละ อ่า ขนกระต่ายก็ทาบลงตรงที่เราจะ พันพอดีนะครับ อ่ะ ทำอย่างนี้ไปก่อนนะ หนีบไปก่อนนะครับปึ๊บ อ่านะครับเดี๋ยวเราก็ เอาด้ายนะครับพัน เราก็กะว่าขนลงตรงนี้พอดีอ่านะครับ ทีนี้เราก็เอาด้ายมาพัน นะครับ พันจากร่อง ปีนขึ้นไปนะครับ อุ้ย จะจับให้แน่นๆหน่อยอ่าโอเคนะครับ ได้ละผมดึงแรงไปหน่อยนะครับ โอเค ตัดได้ก็เหลือปลายไว้หน่อยนะครับ แล้วก็เอา ปลายศรน้ำแหลมนะครับที่เราตัดไว้เนี่ยนะครับทาบแล้วก็กดนะครับแล้วก็ เอาด้ายในพัน ทับเลยนะครับ ค่อยๆค่อยๆพันให้ปีนไปนะครับ โอ้โหคมตัวเบ็ดนะครับ อ่ะได้ละนะครับ ปึ๊บอย่างนี้นะครับทีนี้ เราจะใช้สองสีนะครับใช้สองสีนะครับ โดย เอานะครับสีขาวมาแซมนะครับ เดี๋ยวนะของผมมี สีขาวของ ของที่แล้วนะครับของที่แล้วอยู่ นะครับ นี่นะครับอ่าสีขาวมาแซมนะครับสีขาวมาแซมคือสีขาวต้องสั้นเดี๋ยวเราจะโมให้สั้นกว่าสีดำนะครับ ก็สักประมาณ นิ้วหนึ่งนะครับนิ้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัด นะครับตัดเอาแค่นิ้วเดียวนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ตัดเป็น ลูกศรนะครับอย่างนี้นะครับ นะครับมาจะเป็นลูกศรแล้วนะครับ เราก็มาทาบไว้เหมือนเดิมนะครับ ทาบนะครับแล้วก็พันทับ เดี๋ยวนะผมจัดให้เป็นระเบียบนะครับ พันนะครับ รูดขนไว้ข้างหลังก่อนนะครับ พัน พันพันปีนขึ้นไปนะครับ พันปีนขึ้นไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็พันทับกลับอีกหน่อยนะครับ พันทับกลับ นะครับ แค่นี้ก็แน่นนะครับแน่นแหละนะครับ อ่า เห็นไหมนะครับ แน่นละ ง่ายๆนะครับ ผมก็ใช้กาวหยอดครับ กาวหยอดไปเลยนะครับ แค่นี้มันก็จะไปล็อกกาวก็จะวิ่งไปล็อกหมดแล้วนะครับ แค่นี้ ครับ ทีนี้เราก็ ดูพู่ยางนะครับที่เรามีนะครับ และไม่ต้องใส่มากก็ได้นะครับ ผมใส่ไม่เยอะนะครับ แบ่งคือพู่แบ่งครึ่งนะครับ นะครับ กะว่าใส่นิดหน่อยพอ เราก็พู่ยางนะครับ มาทาบนะครับ จับไว้นะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ ผมมาทาบข้างบนนะครับ อ่ะ ทาบด้านนี้นะครับ จะจับไว้ เหมือนเดิมนะครับ เราก็เอาเชือกที่เราทำห่วงไว้แล้วมาคล้องนะครับ อืม นะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆรัดนะครับ ให้แน่น อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวปีน เดี๋ยวปีนแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ อืม แบ่ง เดี๋ยวเราแบ่งให้เท่าๆกันนะครับ อ่ะ นะครับ แล้วก็พันนะครับ นะครับ พัน แล้วก็ ล็อกนะครับ พันไปสักสองสามรอบนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ ล็อกให้แน่นเลยนะครับ นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตัด นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วเราก็ ดึงเหมือนเดิมนะครับ โดยการดึงจากนี้ก่อนครับ ดึงด้านนี้ก่อน อ่า ถ้าเป็นร่องเล็กนะครับ พู่ก็จะบานมากกว่านี้นะครับ นะครับ อ่า เห็นไหมนะครับ ก็เป็นพู่นะครับ เป็นพู่นะครับ rubber jig แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะดึงตรงนี้ ครับ อ่า นี่ใช่ไหมครับ อ่า เห็นนะครับ ก็จะเป็นพู่ rubber jig นะครับ เวลาเรา jerk นะครับ มีขนสองสี <laughs> อันนี้มีขนสองสีนะครับ jerk อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะวุบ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 นะครับ ผมจะไม่ ทำพู่ตรงนี้ยาวมากนะครับ เพราะว่า เรามีขนกระต่ายอยู่แล้วนะครับ ก็จะช่วยนะครับ สร้างความสนใจให้ปลามากขึ้นนะครับ อ่ะ โอเค โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง action ให้ดูนะครับ อ่านะครับ เห็นไหมครับว่าเหยื่อเนี่ยมันจะ เวลาตกเนี่ยจะ slow ลงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เวลา jerk นะครับจะ slow นะครับ ตอนนี้นะครับจะเป็นตอนที่ perfect มากนะครับ ตอนที่ปลาดูดนะครับ เวลาเหยื่อ slow ลงเนี่ยนะครับ มันจะดูดปุ๊บเข้าปากได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ ผู้ยางเนี่ยนะครับ มันจะช่วยนะครับ ให้ปลาเนี่ยนะครับ เวลาดูดเนี่ยนะครับ จะวิ่งเข้าปากได้เร็วขึ้นนะครับเนี่ยนะ นะครับ นะครับอ่าเนี่ยผมดูให้ดูนะ นี่นะครับตึ๊ก เรา jerk นะครับ อ่านะครับ นี่คือขนกระต่ายนะครับที่บอกนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เวลามันจะไม่ลงเร็วนะครับ มันจะ slow ลงนะครับ วุบ นะครับ นี่จะเป็นอะไรที่ perfect มากนะครับ โอเคครับ อ่าผมทำให้ดูเท่านี้ก่อน โอเคครับ นะครับ นะครับ ก็ นะครับ อย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็เพื่อนสมาชิกก็ ลอง ทำดูแล้วกันนะครับ มันเป็นอะไรที่ ดีอีกแบบหนึ่งนะครับ ในการเอาไว้หลอกล่อปลานะครับ โอเคครับ วันนี้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ